คือเรื่องราวนี้นะคะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ โพสต์คลิปวิดีโอวันที่ 13 กรกฎาคม เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอที่ทำเอาจุกจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว พร้อมระบุแคปชั่นว่า #ค่าจอดรถอะไรเนี่ย #ยึดรถหนูไปเลยดีกว่าค่ะ โดยเนื้อหาในคลิปนะคะ เป็นภาพขณะที่กำลังขับรถออกมาจากคอนโดหรู และไม่อยู่จอดบริเวณป้อมรปภเพื่อตรวจสอบตามกฎของนิติคอนโดว่าเป็นผู้พักอาศัยหรือไม่ แต่กลับต้องช็อกเมื่อเห็นค่าจอดรถนี่คือ 7,680 บาท
เยอะมากๆ
ใช่ ทั้งนี้เจ้าตัวได้เล่าเพิ่มอีกว่าคอนโดแห่งนี้มีกฎระเบียบไม่จอดฟรีอ่ะอย่างที่ฉันบอก
ค่ะ
แม้เป็นลูกบ้านก็จะต้องจ่ายตังค่าจอดรถแบบรายเดือน แต่เนื่องจากตนเนี่ยซื้อห้องในคอนโดแต่ไม่ค่อยมาอยู่ จึงไม่ได้ต่อบัตรรายเดือน แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะแพงขนาดนี้ เอารถยนต์มาจอดไว้ 2 คืน นึกว่าทางคอนโดเนี่ยจะมีราคาเหมา
ค่ะ
อ่ะอย่างบางที่เขาจะให้เหมาแบบ 200 300อ่ะใช่ไหมแต่กลับคิดเป็นรายชั่วโมง
อาใช่
จึงตัดสินใจบอกไปว่าเดี๋ยวขอวนรถออกก่อนแล้วค่อยมาจ่ายทีหลัง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ว่างวนกลับมาไปเคลียร์ หลังจากที่โพสต์ออกไปเนี่ยชาวเน็ตบนโลกออนไลน์ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย เช่น ค่าจอดรถหรือค่างวดรถครับเนี่ย
อื้อฮือ
ค่าจอดรถแค่เป็นวันส่วนมากก็หลักพัน ถ้าที่นั่นเนี่ยเป็นจอดรถน้อยกว่าจำนวนห้อง
จำนวนก็เยอะอย่างที่แบบว่าชาวเน็ตบอกแหละก็คือมันเยอะมากนะคะคุณผู้ชมแต่ก็แปลกเนาะแต่ว่าไม่มีสติกเกอร์ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าทางคอนโดเนี่ยต่อให้เป็นลูกบ้านก็ต้องจ่ายด้วยนะ
ค่ะ
อืม